เราจะต้ม กระดูกไก่ ใส่วุ้นเส้น
โครงไก่กระดูกไก่น้ำซุปหวานๆเลยค่ะ
รากผักชี ลงไป นี่กระเทียมค่ะ แล้วก็เกลือ กระดูกจริงๆนะทุกคน จริงๆค่ะ กระดูกจริงๆ รอกระดูกเปื่อย ใส่วุ้นเส้น ไม่ใส่ ตับไก่ ไปด้วย ต้มน้ำซุป กินใส่เกลือ ใส่รสดี ใส่ซอสปรุงรส ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่พริกไทยค่ะ อืม ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่ผงนัว อืม ลืม น้ำตาล ใส่น้ำตาลด้วยนะคะทุกคน ต้มกระดูกไก่ใส่วุ้นเส้น เดี๋ยวเราจะเอาวุ้นเส้นลงไป อืม แซ่บ ใส่น้ำปลาก่อน เราจะตักฝอยมันออก เราให้มันเดือดก่อนเราจะเอาวุ้นเส้นลงไป มีกระดูกจริงๆนะ นี่มีตับด้วย ใส่น้ำตาล ใส่รสดีเพิ่ม อืม แซ่บแล้วทุกคน ใส่น้ำปลาเพิ่ม ไปวิธีทำของเราก็เสร็จแล้ว ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากเลย ใส่เกลือ น้ำตาล ซอสปรุงรส ผงนัว รสดี แค่นั้นเอง เสร็จแล้วทุกคน กินได้ แล้วก็เสร็จแล้วก็
อารมณ์ดี
จะมาลงดี
วันนี้นะคะเปิดไลฟ์นะคะ คุณพ่อจะส่งขนมมาให้ทานค่ะ เตรียมชมได้เลยนะคะทุกคน
พ่อส่งอะไรมาให้คะ
อ่านให้ฟังนะคะ
มีอะไรบ้างคะพ่อส่งมาให้
บิ๊กเซอร์ไพรส์มากค่ะ ข้าวหลาม
โอ้
หนองมน ขนมหม้อแกง ขนมบ้าบิ่นหอยสามรสค่ะ
โอ้โห โอ้โห เยอะมากค่ะ อ้วนอีกแล้วค่ะ
แล้วก็นะคะ แล้วก็
เสร็จแล้วทุกคนเราจะเอาวุ้นเส้นลงไปนะคะ
เออสิบฮูชิมด้วยชิมด้วย
แซ่บลวกปากเด้อ
อุ้ย
แซ่บนะ
ตกใจเลยอะ
เสร็จ
แล้วก็คุณพ่อนะคะ อีกสองสามวันนะคะ จะส่งแมคคาเดเมียมาให้กินด้วยค่ะ
โอ้โห
เลิศ
มีแต่ของอ้วนๆค่ะ
แล้วคุณพ่อบอกว่าไงรู้ไหมคะ ลดน้ำหนักได้แล้วลูก มันเกินมามากแล้ว ขึ้นมากี่โลแล้ว
อืม
บอกคุณพ่อไป ยี่สิบโล คุณพ่อบอกลดความอ้วนด้วยนะลูก วันก่อน วันก่อน
โอเคค่ะคุณพ่อ
ขนมมาแต่ไหน บอกให้ลูกลดความอ้วน ดูนะคะ ผู้สนับสนุนของดิฉันแต่ละคนนะคะ เจเกรซนะคะ
อืม
พี่เกรซวันนี้งดขนมนะ จะลดความอ้วนฉันยกเวทหนักมาก
อืมเป็นไงล่ะ
อ่านี่ขนม เอาขนมมาให้เธอเหมือนกัน คุณพ่อวันนี้ทักมาเมื่อกี้
อืม
พ่อส่งขนมมาให้
อืม
เลิศปรบมือ
เลิศค่ะพ่ออืม
ไม่ต้องไม่ต้องยกแล้วค่ะเวทเบิร์ดอะ
เสร็จแล้วพี่ๆ รับประทานได้เลย เราจะเอาวุ้นเส้นลงไปนะคะ แน่วุ้นเส้นของเรา อืม แต่เราใส่ไม่เยอะหรอก เพราะว่าใส่ให้พี่ๆเห็นเฉยๆ เราก็จะเอา
เบื้องหลังเดี๋ยวเติมเอา
ค่ะ
เดี๋ยวมันอืด
ใช่ค่ะ นี่
อร่อยมากพี่ๆ
โอ้มากค่ะ นี่ เลิศค่ะ กระดูกไก่ต้มวุ้นเส้น <laughs> นี่ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วทุกคนเนี่ย แต่ว่าใส่นิดเดียวนะคะ กลัวมันอืด แต่น้ำซุปเราเสร็จแล้ว สามารถกินได้เลย อืม เลิศ แซ่บ นี่จบคลิปแล้วทุกคน <laughs> เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะมาจนจบคลิปนี้นะคะ อยากจะบอกว่าทุกคนคะมากินด้วยกันนะคะ แล้วจะไปเจอกันในไลฟ์นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย